ถึงบ้านสักที หรูหราดูดีมีสไตล์ Spec Space วันนี้ครับ มาที่บ้านที่ไม่ใช่ของเป๊กครับ ที่ไม่ใช่ของเป๊กครับ แต่เป็นบ้านของใครก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ที่อยากจะให้ทุกคนมาจับจองเป็นเจ้าของมาก ๆ ที่นี่ชื่อว่า casaekkamai ครับ ซึ่งบอกเลยว่าที่นี่คือเป็นเหมือนซ่อนอยู่ใจกลางเมืองมาก แล้วก็ตรงเนี้ยอยู่ที่เอกมัย 28 ครับ ซึ่งจริง ๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะ แต่พอมันมีsub alley เนี่ยที่มันซอยแยกออกมา มันมีความ p r i v a t ส่วนตัวอยู่ในพื้นที่ตรงนี้มาก ๆ ซึ่งอยู่ย่านใจกลางเมืองเอกมัยอ่ะที่มันมี facility ครบครันมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งห้างเพียบ คาเฟ่พรึบ ร้านอาหารมากมาย แล้วก็ร้าน hangout เนี่ยแทบไม่ซ้ำร้านเลย ถ้าเพื่อนเนี่ยนัดเราไปหาเนี่ยถามว่าเฮ้ยมากี่โมง เราตอบกลับไปเลยว่าแล้วให้ไปกี่โมงอ่ะเพราะมันใกล้มาก ๆ สามารถ city walk เดินไปได้เลยด้วย ซึ่งตรงนี้คือบ้านเดี่ยวสไตล์ European Classic นะครับที่มี rooftop garden อยู่ด้านบน และบ้านแบบนี้ที่เป็นเหมือน Secret Space อ่ะมาซ่อนอยู่ใจกลางเมืองตรงนี้เอกมัยได้ยังไงอ่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยส่วนมากก็จะอยู่กันที่คอนโด เพราะว่าราคาที่ดินค่อนข้างสูงทำให้มีคอนโดเกิดขึ้นตรงนี้มากมาย ซึ่งถ้าคุณอยากเป็นคนส่วนน้อยที่ใช้ชีวิตอย่างแตกต่าง living the best life นะบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์มาก ๆ ซึ่ง casaekkamai อาจจะเป็น space ที่ให้ไลฟ์สไตล์แบบนั้นกับคุณได้ครับ มาสเปคใน exterior design กันก่อนนะครับสำหรับหน้าตาของบ้านสไตล์ European Classic เนี่ยบอกอยู่แล้วว่ามันจะมีกลิ่นอายของความยุโรปสูงมาก มันจะมีเส้นสาย element ของกลิ่นอายความเป็นพระราชวังหรือโบสถ์ในยุโรปครับ ซึ่งดีไซน์แบบนี้นะครับจะเป็นดีไซน์แบบ timeless ครับ โดดเด่นแตกต่างไม่เหมือนใคร ชื่อบ้านก็บอกแล้วว่า casaekkamai คาซาในภาษา Spanish เนี่ยแปลว่าบ้าน ฉะนั้นนี่คือบ้านที่อยู่ใจกลางเอกมัยตามมาสเปค ส่วนเรื่องของสีเนี่ยก็จะออกแนว earth tone ครับของ casaekkamai เนี่ยจะเลือกใช้เป็นน้ำตาลอ่อนโทน camel หรือว่า teak brown overall material นะครับก็จะใช้เป็นแบบผสมผสานระหว่างหิน limestone เหล็กหล่อแล้วก็ไม้ ซึ่งเป็นการดึง character มาจากบ้านในยุโรปแท้ๆ เท่เกินเพื่อนบ้านไปอีก ถึงบ้านจะอยู่ใจกลางเมืองแต่จอดรถได้ถึง 4 คันนะครับ ประตูก็จะเป็นแบบ shutter garage แบบเมืองนอกทำให้กินพื้นที่น้อย รถเก๋งซีดานเนี่ยจอดได้พอดีเป๊ะเลยครับ ถ้ารถใหญ่หรือรถตู้เนี่ยก็จอดได้สบายๆเลยครับ แต่เวลาหยิบของหลังรถเนี่ยอาจจะต้องขยับกันเล็กน้อยครับเข้ามาในส่วนตัวบ้านแล้ว ว้าว มาสเปคพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านดีกว่านะครับ พื้นที่เนี่ยประมาณ 864 ตารางเมตร ครอบคลุมถึง 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องฟิตเนส 1 ห้องดูหนัง spare room 2 ห้อง และยังรวมไปถึงสระน้ำไว้สำหรับแช่ แล้วก็ rooftop garden ที่ไว้นั่งตอนเย็นๆ ชิลๆได้เลยครับ วันนี้เดี๋ยวเป๊กจะพาไปสเปคทุกจุดเลย ตามมาสเปคครับ โอ้โห เข้ามาสู่ในตัวบ้านแล้วนะครับ เป็นเหมือนโลกอีกหนึ่งใบของเรา เป็นโลกส่วนตัวของเราครับ ที่บอกได้เลยว่าเสียงข้างนอกก็จะเบาลง เสียงของความวุ่นวายจะกลายเป็นความสงบ เพราะนี่คือคาซ่าของเรา เป็นบ้านของเราจริงๆ ที่ตอบโจทย์ City Living สุดๆ ครับ สเปคดีไซน์ด้านในเนี่ยนะครับ เข้ามาเจอกับ Double Volume ก่อน เป็นโถงสูงๆ ใหญ่ๆ เชื่อมโยงกับ Mezzanine ซึ่งเป็นชั้นลอย แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับโซน Living Room ห้องรับแขกตรงนี้นะครับ ไล่ระดับกับโซน Dining Room ในฝั่งในด้วย ข้างในก็จะเป็น Open Plan เช่นกัน ถ้าพูดถึงเรื่อง Mood and Tone ของบ้านนะครับ จะอยู่แบบสบายๆเลย ถ้าจะเห็นสไตล์การตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่เราให้แบบ fully furnished เนี่ยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเฟอร์นิเจอร์สไตล์ contem หรือว่า colonial มาผสมทำให้รู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็บ้านเนี่ยรู้สึก homey ครับ ซึ่งในบ้านหลังนี้นะครับ casaekkamai เนี่ยก็จะมีการใช้ material ที่ล้อมาตั้งแต่ exterior มาถึง interior เลย เรียกได้ว่าเป็น luxury grade ทุกอย่างเนี่ยจะเลือกของที่ราคาค่อนข้างสูง มาตกแต่งในบ้านของคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้จริง ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหล่อ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเฟอร์นิเจอร์ high end ทุกอย่างถือว่าเป็น luxury grade เกือบหมดเลยครับทำให้เกิดความหรูหราอย่างมีสไตล์มากๆ และก็ยังคงความคลาสสิกที่ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับซึ่งเข้ามาในโถงรับแขกตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือน Open Plan ที่มีทั้งโถงสูง แล้วก็ไล่ระดับไปกับโซน Dining Room ที่สามารถเชื่อมโยงการใช้สอยได้หมดเลย ตรงนี้รองรับคนได้ 8-10 คนแบบสบายๆเลยครับ โดยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของครอบครัว หรือพื้นที่ที่เพื่อนมาปาร์ตี้สังสรรค์ก็ได้นะครับ อย่างหลายๆ คนจะไปเตรียมอาหารตรงโซนครัวเปิดตรงนู้นชิลๆแล้วก็บางคนเนี่ยก็มาชิลดูทีวีตรงนี้ได้ พร้อมกับ built-in ด้วยแบบไม้สักเต็มๆชิ้นใหญ่ๆ ในโซนของกรอบทีวีด้วยให้ความหรูหรา grand อลังการมากๆ โดยในโซน living room ที่เป็น open plan ตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับโซนสระว่ายน้ำเกือบทั้งหมดเลยครับ มาโซนข้างบ้านครับทุกคนจะเป็น plunge pool หรือว่าสระแช่เชื่อมโยงติดกับตัวบ้านเลย ให้ความรู้สึกเป็นเหมือนรีสอร์ทและก็โรงแรม เพราะว่าถ้าเปิดน้ำตกตรงนี้ไหลมานะ จะให้ไว้ความรู้สึกแบบรีสอร์ทกับโรงแรม 5 ดาวเลยครับ ขนาดของสระเนี่ยจะประมาณ 2.5 เมตร ถ้าความยาวเนี่ยจะตี stroke ผีเสื้อหรือว่ากรรเชียงน่าจะยากหน่อย เน้นเป็นสระจุ่มสระแช่ให้บรรยากาศแบบเพื่อนๆมาปาร์ตี้ในบ้านเป็นพูลวิลล่าได้เลย และสระนี้นะครับยังเป็นสระเกลือที่สามารถทำสปาแล้วก็จากุซี่ได้ด้วย เพราะที่นี่อยู่ใจกลางเมืองเอกมัยถ้าเพื่อนๆไป hang out ปาร์ตี้ก็อาจจะมา hang out กันต่อในบ้านหลังนี้ก็ได้ ก่อนจะเข้ามาในตัวบ้านนะครับ เราจะเห็นประตูเนี่ยบานเปิดตรงนี้เหมือนไม้จริง แต่ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมลายไม้ครับ เพราะว่าถ้าใช้ไม้จริงที่ราคาสูง ราคาจะตกได้เลย เพราะว่าไม้มันจะบวมสิครับ มันอยู่ติดน้ำดีไซเนอร์เขาคิดไว้แล้ว ให้เลือกใช้อลูมิเนียมลายไม้ที่เหมือนไม้จริงดีกว่า เจ้าของบ้านจะได้ไม่ต้องมาตามแก้ปัญหากันบ่อยๆ คิดมาแล้ว เข้ามาในโซน dining room ซึ่งเป็นโซนที่ผมชอบมาก เพราะมันเป็นการบีบ space เพิ่มความอบอุ่นให้กับครอบครัว ถ้าเราจะมานั่งทานข้าวด้วยกันในโซน dining room ก็ได้ 8-10 ที่นั่งกันชิลๆเลย จะจัด chef table ก็ได้ หรือจัดเป็นแบบ fine dining ก็ได้ สามารถให้เชฟมาจัดการตรงนี้ได้นะครับ บอกเลยว่าในโซนครัวตรงนี้ให้เป็นแบบ full function เลย ซึ่งให้คุ้มมากนะ material แต่ละอย่างคือแบบ premium grade อะตั้งแต่เนี่ยหินและก็เป็น marble นะครับเป็นหินอ่อนจากอิตาลี พื้นไม้สักล้อเลียงเข้ามา ซึ่งต่อด้วยโซน built in ตรงนี้ เพื่อทำให้เป็น mood and tone เดียวกันที่ล้อเข้ามาด้านในเลย และอย่างที่บอกไปว่าให้ทั้งหมดก็คืออะไรบ้าง นี่ไม่ว่าจะเป็นเตา ตู้อบไมโครเวฟตู้เย็นเป็นของโครินเย่จากเยอรมันนะครับ นอกนั้นก็ยังมีตู้แช่ไวน์ด้วย hood ดูดควัน อ่างล้างมือที่ให้มาแบบ full function และพื้นที่จัดเก็บทำไมจะไม่ดีนอกจาก built in เป็น mood and tone เดียวกันแล้ว แต่ละชิ้นนะครับก็ลิ้นชักแต่ละอัน พื้นที่จัดเก็บก็ยังเป็น soft close ทั้งหมดเลย มาถึงตรงนี้หรูหรายันปลั๊กไฟครับ จะเป็นแบบปลั๊กไฟธรรมดาก็ได้ แต่นี่คือเพิ่มให้มัน mood and tone เดียวกัน จะดึงสีโทนสีทองออกมาอยู่ตรงปลั๊กไฟด้วย แล้วก็เป็นแบบ universal design ด้วย นอกจากครัวเปิดที่เรามาชิลๆกับเพื่อนๆตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็ยังมีครัวปิดด้วย ครัวปิดที่เปิดให้คุณสุขสันต์ในการทำครัวได้เต็มที่ ซึ่งครัวไทยด้านในก็ยังเชื่อมต่อด้านหลังบ้านครับที่เป็นโซน service เป็นโซนของ maid มีการแบ่งสัดส่วนชัดเจน ระหว่างโซน maid กับเจ้าของบ้าน ซึ่งเวลา maid เนี่ยทำงานเนี่ยก็ไม่ต้องรบกวนการใช้ชีวิตของเจ้าของบ้าน สร้างความ privacy ให้กับบ้านหลังนี้ได้อย่างดีเลยครับ ขึ้นมาในชั้น mezzanine ครับหรือว่าชั้นลอย ชั้นลอยที่ไม่ได้มาลอยๆนะครับ มันจะเป็นชั้นที่สามารถโชว์ความหรูหรา โชว์ความ grand ของบ้านตรงนี้เลย ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคนี้ถ้าเราเชิญเพื่อนมาบ้าน จะโชว์ความ grand ของบ้านยังไง นี่เพื่อนๆเรียงกัน 8-10 คนตรงนี้ โอ้โห ถ่ายรูปความ grand ของบ้านได้เต็มๆ เพราะตรงนี้เนี่ยความสูงของ double volume เนี่ยประมาณ 5 เมตร เราสามารถโชว์งาน chandelier ของเราได้ หรือจะเป็น art sculpture ต่างๆนานาที่สามารถโชว์ได้ในพื้นที่ส่วนของข้างล่างบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งชั้นลอยปกติเนี่ยจะเป็น open plan ครับหรือว่ามี 1 ห้องห้องเดียวที่มีฟังก์ชันอะไรสักอย่าง แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราคิดมาแล้วว่าตอบโจทย์บ้านหลังนี้ ถ้าบ้านอยู่ใจกลางเมือง เพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้าน นอกจาก Public ข้างล่างเพื่อนๆอยากจะสนุกกัน แต่ถ้าอยากจะเพิ่ม private zone อยากจะมาปาร์ตี้ต่อด้านบน ก็สามารถมาใช้ห้องในชั้นลอยได้ด้วย ก่อนจะถึง private zone ข้างบนที่เป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านจริงๆ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ฟังก์ชันครับ เป็นห้องฟิตเนสหรือว่า man cave เข้าสู่ man cave ครับ ความสูงตรงนี้ก็น่าจะประมาณ2เมตร50 ความกว้างก็ 3-4 เมตรเท่านั้นเอง แต่เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่สร้างความสุขที่รักของ gentleman เลย ไม่ว่าคุณจะนั่งบนโซฟา Chesterfield แบบนี้ ยิ่งสี red maroon แบบนี้เท่มากๆ ยังไงก็ต้องมีของมันต้องมี แล้วก็ทำสิ่งที่รักก็คือทั้งดูบอล ดูหนัง ฟังเครื่องเล่นแผ่นเสียง จิบไวน์สูบซิการ์ พาเพื่อนมาสนุกกันทำอะไรก็ได้ในพื้นที่เล็กๆ ตรงนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ privacy ของเจ้าของบ้านจริงๆ ก็เป็นพื้นที่ความสุขของเขานะครับ ก็จะมี mood and tone ของห้องเนี่ยที่โทนสีจะเข้มขึ้นเหมือน Irish bar ที่ออกจะเป็นแนวแบบเหมือนผับที่อังกฤษ แล้วก็เล่น lighting แสงน้อยๆ เพิ่มความผ่อนคลายให้กับชีวิต ห้องนี้ถือว่าเป็น man cave ที่ตอบโจทย์คุณผู้ชายอย่างแน่นอนครับ แต่คุณผู้หญิงก็เข้ามาดูหนังฟังเพลงได้นะในห้องนี้เพราะว่าเป๊กว่าเขาสร้าง space 1ห้องได้น่าสนใจมาก ๆ ด้วยห้องเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยน vibe เปลี่ยน feeling ด้วย lighting หลากหลายรูปแบบได้ด้วย Home Automation ครับ นี่คือแสงที่ต้อนรับทุกคนครับ แต่ถ้าอยากจะ relax หน่อย ชิลๆจิบไวน์ relax ก็มา แล้วก็มีโหมด Movie ไว้สำหรับดูหนังชิลๆเฮ้ย กลัวความมืดมองไม่เห็น <laughs> ก็สามารถปรับ Lighting นะฮะ ได้ตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านเลยครับ เอกมัยไลฟ์สไตล์ครับ นอกจากชวนเพื่อนๆมา hang out ที่บ้านในห้อง hang out แล้ว แต่ถ้า hang วันไหนเราก็ต้องมาเสียเหงื่อกันหน่อย เพิ่มสุขภาพร่างกายที่ดี ฟิตเนสที่บ้านหลังนี้ก็มีเหมือนกันครับ แต่จะเห็นเลยว่าการออกแบบเนี่ยห้องนู้นเนี่ยจะเป็นประตูทึบ แต่ในโซนห้องฟิตเนสก็จะเป็นประตูเปิดเลยครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับช่องแสงที่เชื่อมโยงในพื้นที่ของสระแช่น้ำด้านล่างด้วยทำให้ความรู้สึกเวลาที่เราได้รับแสงอาทิตย์เต็มๆเนี่ยมันทั้ง fresh แล้วก็ active ครับในห้องฟิตเนสตรงนี้ครับ ขึ้นมาในโซนส่วนตัวแล้วครับ ชั้น 2 กับชั้น 3 ระหว่างนั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ในบ้าน เหมือนอยู่ในคาซ่าที่อยู่สเปน อิตาลี ฝรั่งเศสนะประมาณนี้เพราะว่าเนี่ยมือจับก็เป็นไม้จริง แล้วก็ความเป็นพื้นไม้จริงๆนะที่ไม่รู้ว่าบ้านนี้ให้มูลค่าเท่าไหร่เพราะไม้สักให้เต็มทั้งหลังเลยดูเลยครับว่าแผงกันตกเนี่ยก็ยังเป็นเหล็กหล่อที่ราคาสูง แล้วก็ยังทำเป็นแนวแบบ Art Deco เพิ่มความคลาสสิกในตัวบ้านให้เหมือนเราอยู่บ้านยุโรปยังไงอย่างนั้นเลยขึ้นมาถึงชั้น 2 แล้วโซนส่วนตัวนะครับ แต่ก็ยังมีพื้นที่ส่วนรวมอยู่คือเป็น spare room สามารถเก็บของอยู่ในนี้ได้ บ้านจะดูดี ถ้าบ้านเราไม่รกก็จะมีพื้นที่น่ารักน่ารักแบบนี้ซ่อนตัวอยู่เป็นพื้นที่เก็บของได้ด้วย เข้ามาสู่โซนส่วนตัวของเจ้าของบ้านจะมีชั้น 2 และชั้น 3 ครับ มีทั้งหมด 4 ห้องนอนด้วยกัน ห้องที่ชั้น 2 ตรงนี้นะครับจะกระจายเป็น 2 ห้องก็คือ Master Bedroom แล้วก็ Junior Master Bedroom ครับ พื้นที่ส่วนตัวนะครับชั้น 2 ชั้น 3 เนี่ยก็ไม่ได้อึดอัดเลย ยังให้ความโอ่อ่าเพราะมีความสูงถึงประมาณ 3 เมตร ยังให้ความโปร่งโล่งใช้ชีวิตสบายๆ ในพื้นที่ส่วนตัวของเจ้าของบ้านได้ และนี่คือ Junior Master Bedroom นะครับก็ไม่ได้เป็นรอง Master Bedroom เลย พื้นยังเป็นลายก้างปลาที่เป็นไม้สักจริงๆ เชื่อมมาอยู่ในห้องนอน การคุมโทนด้วย mood สีเทาอ่อนทำให้รู้สึกว่าอยู่แล้วมันสบายๆ homey และดูสิครับเครื่องนอนทางคาซ่าเอกมัยก็ให้มาเลยเป็นเครื่องนอนของ RL หรือว่า Ralph Lauren ที่เป็นแบรนด์ของคนที่ชอบความเรียบหรูคลาสสิกมีสไตล์ และสำหรับห้องนี้ Junior Master Bedroom ทำไมถึงเป็น Junior Master Bedroom เพราะว่าไม่ได้เป็นรอง Master Bedroom นะครับ แม้เป็นห้อง Junior นะครับ แต่ว่าทุกฟังก์ชันมีการแบ่งสัดส่วนทุกอย่างจัดเต็มห้องนอนก็ได้โอโถงเต็มๆ รวมถึง Walk-in Closet เนี่ยก็จะมีตัวประตูไม้ปิดกั้นนะครับ แบ่ง 2 ฝั่งเป็นเหมือน His and Her ฝั่งหนึ่งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่สามารถเป็นห้องแต่งตัวให้กับคุณผู้หญิงได้ ทางฝั่งห้องคุณผู้ชายก็เป็นห้องที่ยังมีพื้นที่จัดเก็บเยอะแยะมากมาย ก็สามารถเก็บทั้งชุดที่ชอบเครื่องประดับที่ใช่ gadget ต่างๆ ทุก item ได้อย่างเต็มที่ครับ มาถึงโซนห้องน้ำบ้าง โอ้โห ยังสามารถมีไฟ chandelier อยู่ในห้องน้ำได้ และห้องน้ำก็กว้างมาก แล้วก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกด้วย material ครับ โดยใช้หินอ่อนในโซนของห้องน้ำ และในโซนห้องน้ำก็จะมีการแบ่งสัดส่วนนะครับ มีทั้งโซนอาบน้ำด้วยระบบ steam คืออบไอน้ำ แล้วก็ยังเป็นโซนห้องน้ำด้วย รวมถึงเป็นอ่างน้ำที่แยกออกมาเป็นแบบ his and her อีก ตัวเคาน์เตอร์ของอ่างล้างหน้านะครับ เป็นหินอ่อน ซึ่งแสดงว่าเป็นการใช้ material ที่ราคาสูงทั้งบ้านให้กับคนที่จะมาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่โถงห้องน้ำตรงนี้ที่มีbathtub ครับ ให้เราแช่น้ำชิลๆให้ผ่อนคลายได้ทุกวันได้ด้วย Junior Master Bedroom อย่างขนาดนี้ ดูซิว่า Master จะขนาดไหน ตามเข้ามาสเปค โอ้โห เข้ามาแล้วไม่เจอห้องนอนเลยด้วย ไม่เจอเตียงนอนแต่เป็นห้องนั่งเล่นก่อน ผมว่ามันคือความ grand ครับ ที่ทำเป็นเหมือนเพนท์เฮาส์เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมว่าเพดานยังสูงประมาณ 3 เมตรอยู่ให้ความโอโถงอยู่ สามารถติดโคมไฟ chandelier ได้อะแต่ถ้าใครอยากจะได้ห้องที่มันโปร่งโล่งก็สามารถเอา chandelier หรือโคมไฟออกได้นะครับ ถ้าพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานห้องแบบนี้ที่บอกว่าเป็นเพนท์เฮาส์เพราะว่าเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ทั้งวันโดยไม่ต้องลงล่างอยากจะชิลๆอยู่ข้างบนทั้งวันก็ได้ ซึ่งห้อง Master Bedroom ก็จะแบ่งสัดส่วนชัดเจน สมมติว่าเป็นคู่รักสามีภรรยา ภรรยาอยากนอน สามีอยากจะดูทีวีอยากจะดูบอลก็มีการแบ่งสัดส่วนชัดเจน ไม่รบกวนกัน และพื้นที่ห้องนอนควรจะเป็นพื้นที่ private แต่แสงและการถ่ายเทของลมเข้าถึงครับ ในส่วนนี้เนี่ยแม้ตอนนี้ข้างนอกกำลังจะฝนตกเวลาถ่ายทำนะ แต่ถ้าของจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็น skylight ซึ่งยังมีความ p r i v a t อยู่ เพราะช่องเปิดที่เป็นหน้าต่างเนี่ยรับแสงรับลมเนี่ยก็ไม่ตรงกันกับบ้านข้างๆด้วยทำให้มองไม่เห็นกันครับ แล้วยังเกิดความ p r i v a t อยู่ด้วยในห้อง Master Bedroom ครับ หรือใครอยากเพิ่มความสดชื่นในห้องนอน ห้องนั่งเล่นในห้องนอน ก็สามารถเติม Green Space ปลูกต้นไม้อยู่ข้างๆระเบียงตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก่อนจะเข้าห้องนอนนะครับ บ้านคาซ่าเอกมัยเขาก็ให้นี่ครับเคาน์เตอร์หินอ่อนทรงเตาผิง ให้ได้ความรู้สึกอยู่ยุโรป แล้วก็เพิ่มความหรูหราด้วยหินอ่อน ให้กันทั้งหลังทั้งหินอ่อนทั้งไม้สัก เรียบหรูดูดีมีสไตล์ฮะ เข้ามาสู่ห้องนอนครับ เราจะได้ช่องแสงที่มันใหญ่แล้วก็กว้างขึ้น รับแสงเต็มๆยามเช้า ตื่นมาสดชื่นทุกวัน แล้วก็ได้เตียงขนาดใหญ่แบบนี้เป็น king size แล้วก็ออกแบบห้องนอนให้มาในรูปแบบของความคลาสสิกสุดๆ ถ้าคุณได้เข้ามาอยู่ห้องนอนนี้ก็แถม chandelier ให้ด้วยนะครับ แต่ต้องการห้องนอนที่โปร่งโล่งบอกแล้วว่าสามารถเอา chandelier ออกได้เช่นกัน ห้องนอนแม้จะให้ความคลาสสิกแต่ว่ามันยังมีความ modern อยู่นะ ด้วย Home Automation เราสามารถปรับ Lighting ตามที่เราต้องการได้เลย อยากจะสว่างสว่างพูดคุยกันนั่งอ่านหนังสือ นอนอ่านหนังสือก็ได้ หรือว่าจะเปิดแค่โคมไฟหัวเตียง และถ่าย TikTok ก่อนนอนแบบสบายๆ แล้วก็พริ้มหลับไปก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็ห้องนอนก็จะเชื่อมโยงกับ Walk-in Closet ซึ่งรวบฟังก์ชันไว้ในทีเดียวเลย โอ้โห คุณผู้ดูคุณผู้ชมครับ ห้องน้ำที่ขนาดเท่ากับห้องนอนใหญ่มาก grand มากสำหรับพื้นที่ส่วนตัวในบ้านที่อยู่กลางเมืองตรงเอกมัยตรงนี้พอเข้ามาในห้องน้ำแม้จะเป็น Open Plan แต่ก็มีการแบ่งสัดส่วนพื้นที่เปียกและก็พื้นที่แห้งชัดเจนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมี walk in closet เป็นห้องแต่งตัวตรงนี้เก็บเสื้อผ้าตรงนี้ได้ และตรงนี้ก็เป็นเหมือนโชว์รูม showcase ที่เราอยากจะโชว์ของอะไรก็ได้ จะเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้าที่สามารถหยิบมาใช้งานได้ง่ายๆยังมีการแบ่งสัดส่วนไปอีกเป็นห้องอาบน้ำห้องน้ำแล้วก็ Open Plan ตรงนี้ที่จะมีทั้งอ่างน้ำที่แบ่งเป็น his and her ครับ แบ่งแยกแบบนี้ดีมากครับ เพราะว่าถ้าเวลาเราเร่งรีบจริงๆ ก็สามารถแบ่งการใช้งานได้เต็มที่จริงๆครับ แม้ห้องน้ำจะใหญ่ขนาดไหน แต่ของในห้องน้ำมันก็จะมีเยอะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือพื้นที่เก็บของครับ แม้เป็นพื้นที่เปิด แต่เรามีพื้นที่เก็บของกระจายอยู่ทั่วห้อง ไม่ว่าจะเป็นชั้นต่างๆ shelf ต่างๆ หรือว่าพื้นที่จัดเก็บที่ซ่อนอยู่หลังกระจกแบบนี้ ลิ้นชักที่อยู่ใต้เคาน์เตอร์แบบนี้สามารถจัดเก็บเครื่องประดับได้ ฉะนั้นห้องของคุณเจ้าของบ้านก็จะมีระเบียบเรียบร้อยแล้วครับ แต่พูดตรงๆนะ แม้แต่ห้องน้ำมันก็ดู luxury และก็ผสมความคลาสสิกมาก ให้หินอ่อนเกือบทั้งหมดรวมถึงเคาน์เตอร์ด้วย ล้อไปยันห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำแล้วก็รวมถึงสุขภัณฑ์ที่อยู่ใน rank แบบ top tier เกือบทั้งหมดเลย โอ้โห ห้องน้ำห้องนอนที่นี่ให้แบบนี้ทุกห้อง ว้าว นี่มีลิฟต์ครับ เป็นแบรนด์ Schindler จากสวิตเซอร์แลนด์ ลิฟต์ตัวนี้เนี่ยเป็นลิฟต์แบบ commercial grade ครับ ใช้กับโรงแรม รีสอร์ท ลิฟต์บ้านทั่วไปเนี่ยอาจจะใช้งานได้แค่ 2-3 คนนะครับ แต่ว่าลิฟต์แบบนี้จะขึ้นได้ที 7-8 คนเลยอ่ะตามมาสเปค ว้าว นี่คือพื้นที่ชั้น 3 ครับ ก็จะกระจายไปอีก 2 ห้องนอนเหมือนกัน ก็เป็น master แล้วก็เป็น junior master นะครับ แต่จะเป็นพื้นที่ที่แสนอบอุ่นครับ รวบรวมคนในบ้านหลาย ๆ gen มาอยู่ตรงนี้ได้ 7-8 คนก็ว่าไปเลย สมมุติว่าในบ้านหนึ่งมีหลาย ๆ gen มีห้องพ่อแม่ มีห้องลูกอีก 2 คน แล้วก็เป็นครอบครัวขยายของลูกอีก ก็จะสามารถมาอยู่ตรงโซนนี้ได้เลย Family Living Area ที่เป็นโซนแบบทานอาหารเย็นดินเนอร์กันแล้ว แล้วก็แยกย้ายเข้าห้องนอนมาดูทีวีด้วยกันก่อนนอน ผมว่าโซนนี้เป็นโซนอะไรที่น่ารักมาก ๆ เลยอะทางบ้านหลังนี้ก็ตกแต่งให้ feeling แบบเป็นเหมือนห้องสมุดสไตล์ยุโรปครับ แล้วก็ยังมีเป็นเคาน์เตอร์หินอ่อน รวมถึงฟังก์ชันที่เป็นบาร์ จัดเก็บเป็นตู้เย็นเล็กๆ พร้อมกับ sink ทำความสะอาดได้ จะทานอะไรจะดื่มอะไร ชั้นนี้ก็ครบครันครับ ถ้าสังเกตเนี่ยทั้งสีแล้วก็ material จะถูก continue design ให้ล้อกันไปหมดทั้งบ้านนะครับ ตั้งแต่ประตูห้องนอนทุกห้องก็จะเป็นประตูไม้บานใหญ่ พร้อมมือจับทองเหลือง พื้นไม้ก็เป็นพื้นไม้สักครับ เต็มฟลอร์สลับกับหิน marble แล้วก็มีการรวบฟังก์ชันให้เป็นสัดเป็นส่วนทั้ง bedroom แล้วก็ bathroom เลยครับ Top tier เย็นแอร์ในบ้านเลยนะครับเขาใส่มาให้เป็นแบบแอร์ฝังฝ้า VRF จาก Mitsubishi ด้วย ให้มาแบบเต็ม ๆ ทั้งหลังเลย ข้อดีก็คือมันเย็นเร็ว ประหยัดไฟ แล้วก็สามารถ adjust ได้เลยว่าอยากให้ห้องไหนอุณหภูมิเท่าไหร่ เพื่อให้ตรงกับการใช้งานจริงของแต่ละห้อง ดาดฟ้านี้ยังกับโรงแรมเลยครับ เคยไหมครับที่ขึ้นมานั่งกิน breakfast ตอนเช้า แล้วก็ดินเนอร์ตอนเย็น ซึ่งคุณจะมี moment แบบนั้นบนดาดฟ้าของบ้านคุณได้เลยครับ รอบๆเนี่ยก็จะมีต้นไม้ด้วย เพื่อพรางสายตาสร้างความ Privacy ครับ Space ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง choice ในการ hang out ได้เลย คุณสามารถนำเตาบาร์บีคิวมาตั้งปาร์ตี้กันได้ บ้านที่มีดาดฟ้าแบบนี้ในกรุงเทพเนี่ยไม่ได้หากันง่ายๆนะครับคุณผู้ชม มาสรุปสเปคกันครับสำหรับ casaekkamai เป็นบ้านดีไซน์ยุโรเปียนคลาสสิกที่มีความ unique สวยเด่นแปลกตา ขนาด 3 ชั้นครึ่ง 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ จอดรถได้ 4 คัน รองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวใหญ่ มีฟังก์ชันของห้องดูหนัง ฟิตเนส รวมไปถึงสระว่ายน้ำส่วนตัว ดีไซน์ภายในนะครับคุมด้วยสี earth tone ตัดกับ element ของไม้จริง และก็เหล็กหล่อ รวมถึงหินอ่อนด้วย บ้านนี้เนี่ยจะเป็นแบบ fully furnished พร้อมเข้าอยู่เลย ไม่ว่าจะเตียงใหญ่ๆ ชุดโซฟาสวยๆ โคมไฟหรูๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้น ต้นไม้ทุกต้น ยันแก้วน้ำทุกใบ ที่เห็นในรีวิวนี้คุณได้ไปทั้งหมดเลยครับ พร้อม built in ด้วย material แบบ top tier ด้วย ในส่วนของ location ครับ เอกมัย 28 ถือว่าเป็นใจกลางสุขุมวิทเลย ใกล้กับทองหล่อรายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารดังๆ ร้านคาเฟ่ แล้วก็ยังมี choice ในการเดินทางที่หลากหลายครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าวันไหนอยากจะเดินทางแบบไหนก็ได้ ก็ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคน Urban Living ครับ ที่มีบ้านระดับ Ultra Deluxe ในราคา 79-100 ล้านบาท และนี่ก็คือสเปคครับที่เป๊กสรุปมาให้ฟังในวันนี้ครับสำหรับบ้านนี้ถ้าตอบโจทย์โดนใจไลฟ์สไตล์ของใคร ถ้าโดนของคุณก็สามารถติดต่อมาได้ตาม contact ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าคุณชอบบ้านที่อยู่ใจกลางเมืองหรูหราคลาสสิกมีสไตล์ ก็ลองแวะมาดูกันได้ที่casaekkamaiนะครับ และครั้งหน้าเป๊กจะพาไปสเปคใน space ไหนอีกก็คอยติดตามได้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ